โอเค วันนี้เราก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้ง เดี๋ยวครั้งหน้าจะเหลืออีกหนึ่งครั้งก่อนที่เราจะปิดคอร์สสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ วันครั้งนี้เราจะขึ้นบทใหม่เป็นเรื่องการ คะจำนวนคะ เป็นการบวกลบแบบคะ หรือก็คือเอาง่ายๆ บวกลบ3เป็นบวกจำนวนทั้งหมด3ครั้ง อาจจะเป็นบวกแล้วก็คูณ อาจจะเป็นคูณกับหาร อาจจะเป็นลบกับบวก ลบกับคูณแบบนี้จะเป็นในรูปแบบนี้ มาวันนี้เราก็จะมาเริ่มกันโดยสเต็ปง่ายๆก่อน ตัวอย่างเช่น 2346 ลบกับ564 แล้วบวกกับ551พอ เวลาเราเจอโจทย์แบบนี้ สิ่งสำคัญที่โจทย์ให้มาคือวงเล็บ และการทำโจทย์แบบนี้ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือจัดการข้างในก่อน ในวงเล็บเราจัดการมันก่อน อย่าไปทำในรูปแบบของเอาข้างนอก
เหม็นอะไม่รู้
มาทำคู่แบบนี้
ไปซักกันยัง ไม่ค่อย
เอาข้างนอกมาทำคู่แบบนี้ไม่ได้ ไม่ได้ สิ่งที่เราต้องทำคือจัดการ
ไม่เป็น
ข้างในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อนว่าเป็นเท่าไหร่ สมมุติอันนี้ 2346 ลบกับ
ไม่รู้ฝนตก เออ เย็น
564 ลบกันแล้วเรามาลบกัน 2 ไม่ได้ยืนเหลือ2 14 8 ไม่ได้1 12 7เราได้มาแล้วครูลบก่อน
มีอะไรให้ปรับ
เมื่
ยาเยอะอะไรหมอให้มา
อได้ในวงเล็บเสร็จเป็นที่เรียบร้อย สิ่งต่อมาคือ บวกกับ 51 เราไปบวกกับ 51 ก็จับมาบวกกันเลย 1782 บวก 51 3 13
เดี๋ยวไม่จะไป แต่แผงหมอไม่
เมื่อเราบวกเสร็จเรียบร้อย
ที่บ้านเหลือแผงเดียวมั้ง
มันคือคำตอบเราก็คือจบแล้วเราทำการ ทั้งหมด3ครั้งตามจำนวนทั้งหมดเรียบร้อยคำตอบข้อนี้คือ
สองใบ
1833
ชั้นสองก็มีมองไม่เห็นถึง
สิ่งสำคัญคือ เมื่อเราเจอโจทย์แบบนี้ ให้เราทำการ
มีเปล่า มีแล้ว
ให้เราจัดการส่วนที่อยู่ข้างใน วงเล็บให้เรียบร้อยก่อน เมื่อจัดการเรียบร้อยเราค่อยไปเพิ่มเติมกับข้างนอกเอาไปทำอะไรกันกับด้านนอก ข้างใน พูดง่ายอ่ะ บ้านหลังหนึ่ง เราจะ ไปซื้อ ขนม ที่ร้านค้า เป็นแบบนี้เลยร้านค้า ร้านค้ามีขนม ข้างๆเป็นขนมเป็นตู้ขนม แบบนี้
พออยู่ป่ะ
เราจะ
เออไม่ต้องเอาไปเอาในกล่องออกที่บ้าน
เดินทางไปซื้อขนมสิ่งแรกคือ
ไป
เราอยู่บ้านเราต้องมีตังค์มีเงินก่อน มีเงินแล้ว
ช้อนนี่ไปเจ๊
ถ้าเกิดสมมุติเรามี5 บาท แต่ขนมที่เราจะไปซื้อ10 บาท เราก็ต้องหาในบ้านอีก5 บาทแล้วถึงจะ
ไม้แม่เอาก็ได้ให้ไม้
ไป
เอาไปเดี๋ยว
ซื้อด้านนอกได้แบบนี้
เอาไว้นี่ก็ได้เจ๊ต้อง
พูดง่ายคือเราจัดการ ภายในให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราค่อยเดินทางไปจัดการภายนอก
ไม้ไม่เอาไปละช้อน
พอเข้าใจไหม ดูตัวอย่างอีกหนึ่งข้อ สมมติข้อนี้ เป็น คูณ56คูณ5หารด้วย2เอาง่ายๆเดี๋ยวคิดไม่ลงตัว สิ่งแรกที่ต้องทำคือด้านใน56คูณ5 5 6 3 10 5 5 25 28ได้280ได้280เราก็นำมาหารกับ2หารได้ 140นี่คือคำตอบของ การ คิดแบบนี้ เดี๋ยวไม่เห็นกัน280 2 1 2 2 4 8 แบบนี้ นี่คือตัวอย่าง ต่อไป สิ่งที่เราจะต้องเจออีกหนึ่งอันในวันนี้คือ ตัวอย่างสำหรับข้อนี้เรามาเจอกันต่อ แม่ค้าขายเงาะกิโลกรัมละ85 บาท ขายได้70 กิโลกรัม และขายมังคุดได้อีก 5,850 บาท แม่ค้าขายเงาะและทุเรียนได้เงินทั้งหมด 11,800 บาท อันนี้ให้เขียนอยู่ในรูปประโยคสัญลักษณ์ก็คือเรามาดูเลย สิ่งแรก เราจับประโยคแรกมาก่อนเลย จับมาปุ๊บแม่ค้าขายเงาะกิโลกรัมละ85 บาท85 บาท ขายได้
บอก
70 กิโลกรัม
จะ 3 โมงแล้วเดี๋ยวไป
เมื่อขายได้70 กิโลกรัม
จะ3 โมง
เราต้องถ้าเกิดเอาไปคูณมันคือ1กิโลกรัม1กิโลกรัม ถ้าเอาไปบวกมันก็คือ แค่ ไม่เท่าไหร่ ในข้อนี้ให้นำไปคูณมันเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน เพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน ทั้งหมด70 ครั้งหรือก็คือ70 กิโล เราจบแล้ว พอ ประโยคแรกดูทีละประโยคประโยคแรกบอกเท่านี้จบ ต่อมา ขายมังคุดได้อีก 5,850 บาท เขาต้องการรู้ว่าแม่ค้าขายเงาะและมังคุด
ทำแบบกี่โมง
ได้เงิน เท่านี้ นั้นเราก็ต้องนำไป บวกกัน และบวกกับ 5,850 บาท ทำไมถึงบวกเขาบอกขายใช่เขาบอกขายแต่ ดูประโยคที่3ประโยคที่3อันนี้ ขาย เงาะและมังคุดได้ คือขายทั้งคู่เราก็ต้องนำไป บวกกัน บวกกันเสร็จปุ๊บ บวกกันเท่ากับได้ทั้งหมด 11,800 บาท
อะไร
แบบนี้
อยู่ข้างนอก
นี่คือตัวอย่าง เดี๋ยวเรามาดูต่ออีกสักข้อหนึ่ง
เขาเรียกไอ้ที่มันเป็น
อีกหนึ่งข้อ
เขาเรียกอะไรวะ
แม่ค้าขายทุเรียนกิโล 79 กิโลกรัม มีมังคุดมากกว่าทุเรียน 18 กิโลกรัม ขายมังคุดราคากิโลกรัมละ 50 บาท แม่ค้าขายมังคุดได้เงิน 4,850 บาท สิ่งที่เขาบอกมาคือขายมังคุดได้เท่านี้ แต่สิ่งที่โจทย์บอกเลยประโยชน์แรก ขายทุเรียนเท่านี้ มากกว่ามังคุด มังคุดมากกว่าทุเรียนเท่านี้ แต่สิ่งที่เขาบอกคือเขาต้องการมังคุดอย่างเดียว นั้นเราก็เอา 79 กิโล มันบอกว่าอันนี้คือทุเรียน 79 คือทุเรียน ต่อไปเขาบอกมังคุดมากกว่าทุเรียนเท่านี้ มากกว่านั้นเราต้องเอาทำอะไร อันนี้เขาต้องการแค่มังคุดอย่างเดียว เอาไปบวกกับ 18 แล้ววงเล็บ ขายมังคุดราคากิโลกรัมละ 50 บาทนั้นเพิ่มทีละเท่าๆตัว ก็นำไปคูณ 50 เท่ากับ 4,850
ถ้าไปขายอยู่
บาท แบบนี้
ก็ร่อน
จากที่มาทั้งหมดอันนี้ก็คือตัวอย่างของสอนวันนี้ สิ่งสำคัญในรูปแบบของเมื่อกี้คือถ้าเกิดเราตีความโจทย์ได้ เราก็ทำได้ งานสำหรับวันนี้หน้า100 184 185 100
โอเค
187 และ 188 ทั้งหมด 4 หน้าทำส่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอคณิตศาสตร์กันอีก 1 ครั้ง โอเค สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้อีก 1 รอบ